อืมผมสปินบอลโล พี่โป้งเอาชุดนี้จริงอ่ะพี่โป้ง อืม ผมพร้อมแล้วนะสปินบอลโลอะ ปวดขี้ผมก็จะอั้นไว้พี่ ผมพร้อมแล้วสปินบอลโล บาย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  จิวเอ้ยจิวเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ยพี่มันเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าพี่ปั่น killer มันได้ลองไปปั่นมันนะ ข้างบ้านกูด่าแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าอัดอัดอัดอย่างน้อยก็อัดไว้เยอะๆอะสี่คนก็ยังดีเพราะของเฟิร์สผมก็ยังไม่ได้ลงเลย ผมเกิดล่าง ผมเกิดล่างผมเกิดล่างล็อกเครื่อง ผมเกิดล่างผมเกิดล่าง ตัวอะไรไม่รู้เงียบมาก ผมแอบอยู่ริม map เลยผมแอบอยู่ริม map ล่างล่างขวา ล็อกเครื่องล่างกับขวาล่างนะ ฝั่งขวา พี่ลงพี่อยู่ตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนผมจะได้ฉีกไปทางนั้นเลย ผมอยู่บนขวานะ พี่เนตอยู่ไหน ผมวิ่งผ่านแต่มันล็อกเครื่องหมดเลยอะ ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่โป้งไล่พี่โป้ง ผมปั่นกลางต่อนะพี่โป้งฉีกไปขวาเลยนะพี่ ไม่ไม่เขาตามผมเขาไล่ผมเขาไล่ผม พับไม้พันหนึ่งพับไม้พันหนึ่ง เหม็นเหม็นอยู่บ้านใหญ่เหม็นเหม็นอยู่บ้านใหญ่เป็นลิ้นอะไรไอ้ลิ้นพันเลยเหี้ย ผมไปขวาผมฉีกขวาไม่บินวอล์กบินวอล์กบินวอล์ก ไม้บ้านใหญ่ไปแล้วสองไม้นะพี่ไม้รอบบ้านใหญ่ไปหมดแล้วนะ ผมเล่นไปแล้วไม้หนึ่ง ผมปั่นกลางอยู่ผมผมปั่นบ้านใหญ่อยู่ใกล้จะเสร็จแล้วเจ็ดสิบแล้ว ได้ได้ได้พี่ได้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  โอเคครับเชฟโอเคครับเชฟ เต็มแล้วพี่บ้านใหญ่เต็ม ขึ้นบนเลยนะ ผมปั่นอยู่บนนะ เหม็นเหม็นอยู่บ้านใหญ่นะพี่อย่าลืมนะพี่ เอาไปเลยครับ เครื่องบนสุดปั่นได้เก้าสิบแล้วพี่ เต็มแล้วพี่ มาผมมาผมมาผม จุ้ยกับผมจุ้ยกับผมบ้านใหญ่เขายึกยักกับผม ได้พันแต้มแต่โดนตี ของ ของไปขวา ไม่ไล่ผมไม่ไล่ผมจิกไปไหนเราไม่รู้ไปไหนเราไม่รู้ ไล่ผมไล่ผมไล่ผมเอาผม ผมมากลางผมลบกลาง ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเขาติดหลังผมแล้ว ออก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 ได้ออกเลยพี่ ออกได้ออกเลยพี่ เขาเฝ้าผมเขาเฝ้าผมเขาเฝ้าผม เขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผมอยู่อยู่รถเคนอยู่รถเคน ยังอยู่หน้าผมอยู่หน้าผม ขอเขาดึงแล้วขอเขาดึงแล้วขอถ่วงเวลา ขอแต้มพี่ขอแต้มขอแต้ม สวยพี่สวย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  เอ้ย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 ในคลิปกูมีแต่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในคลิปกูมีแต่เฮ้ยเว้ยในคลิปกูมีแต่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างเอาพี่อย่างเอาอ่ะโอ้โหคู่สุดท้ายอ่ะต้องอย่างนี้ดิวะต้องอย่างนี้ดิวะ ไปเอาคิด ชนะชนะชนะพี่ชนะเลยเขาไม่ได้แต้มพิเศษเลยพี่ เราได้แต้มสามหมื่นนะพี่ เฮ้ยไปดู